สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมีสร้อยคอเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักมาให้ได้ชมกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวมานำเสนอเป็นน้ำหนักหนึ่งสลึงให้ได้ชมกันนะคะ ว่าแต่ละความยาวเนี่ยมีลวดลายแบบไหนบ้างนะคะ แบบไหนตันแบบไหนโป่งนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะมาแนะนำให้เลยนะคะ เริ่มต้นกันที่ความยาวแรกเลยนะคะ ก็คือจะเป็นความยาว สิบหก นิ้วนั่นเองค่ะ จะเป็นแบบสั้นหน่อยนะคะ ก็จะมีทั้งเป็นงานลายนะคะ เป็นงานอิตาลีนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นงานทองล้วน แล้วก็มีเป็นงานลายโซ่ฝรั่งค่ะ แต่ว่าโซ่ฝรั่งลายนี้จะเป็นงานโปร่งหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นงานลายเกลียวเชือกค่ะ เกลียวเชือกแบบนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นงานเส้นเล็กตันๆเลยนะคะ แข็งแรงมากๆเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นงานลายบล็อกเชนค่ะ เป็นงานโซ่กล่องนะคะ แต่ว่าจะมีเป็นสองแบบนะคะ นั่นก็คือเป็นงานทองล้วนค่ะ แล้วก็เป็นงานสองสีนะคะ เป็นงานชุบสองกษัตริย์ด้วยนะคะ ความยาวถัดมาค่ะ จะเป็นความยาวอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ งาน สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ก็จะมีงานลายตันค่อนข้างที่จะเยอะเช่นเดียวกันเลยนะคะ ลายแรกนะคะ จะเป็นงานโซ่ซีดีค่ะ ตกแต่งด้านข้างด้วยเป็นงานจี้ตุ้มหัวใจทั้งเส้นเลยนะคะ แล้วก็เผื่อใครที่ชอบเป็นงานเรียบๆนะคะ เส้นที่สองก็จะเป็นงานโซ่ซีดีเช่นเดียวกันค่ะลายถัดมาเป็นงานป้องอ้อยค่ะ งานป้องอ้อยเนี่ยก็จะเป็นท่อกลมๆนะคะ เป็นงานขัดทรายแล้วก็ตกแต่งลวดลายตรงกลางด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นงานลายดิสโก้ค่ะ เป็นงานลายเกลียวแบบตันเลยนะคะ จะมีเป็นงานลายเบนซ์ค่ะ เป็นงานสี่เสาตันนะคะ เส้นเล็กๆงานถักเลย แล้วก็มีเป็นงานลายยอดฮิตอีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือลายผ่าหวายนะคะ เส้นเล็กๆตันๆเลยนะคะ ปิดท้ายด้วยงานลายอ่าเป็นคอตกิจนะคะ เป็นลายคอตกิจแบบโปร่งนะคะ ลายคอตกิจเส้นนี้เนี่ยก็จะเป็นงานขัดทรายตรงกลางนะคะ นี่เลย จะเป็นงานขัดทรายนะคะ จะไม่ได้เป็นแบบขัดเงานะคะ เล่นลวดลายนิดนึงนะ ความยาวไล่ระดับลงมาค่ะ เป็นความยาวอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ งาน สิบแปด นิ้วเนี่ยก็จะมีเป็นทั้งงานเบนซ์นะคะ เบนซ์จะมีทั้งเป็นงานตกแต่งด้านข้างลูกตุ้มนะคะ แล้วก็จะมีเป็นงานเบนซ์ล้วนเลยนะคะ ส่วนลายถัดมานะคะ จะเป็นงานเม็ดยินตันนะคะ เป็นงานสองกษัตริย์นะคะ ชุบสีทองคำขาวด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสร้อยคอนะคะ แบบโปร่งนะคะ ก็จะมีเป็นงานลายสามห่วงนั่นเองค่ะ นี่เลยสร้อยคอสามห่วงนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยลายทาโร่นะคะ ความยาวแบบยาวขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นระดับความยาวอยู่ที่ สิบเก้า นิ้วค่ะ ความยาว สิบเก้า นิ้วนะคะ ก็จะมีทั้งเป็นการลายดิสโก้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นงานโป่งนะคะ เป็นงานโซ่ทาโร่แบบแบนนะคะ แล้วก็มีงานโซ่ล้อแม็กนะคะ แล้วก็จะเป็นงานผ่าหวายโป่งค่ะ ตกแต่งด้านข้างด้วยปล้องตัดลายอย่างนี้นะคะ ปิดท้ายกันด้วยความยาวที่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ เป็นแบบยาวเลยนะคะ ก็จะมีทั้งเป็นงานลายตันนะคะ ก็จะมีเป็นลายโซ่ซีดีนะคะ โซ่ซีดีเล็กแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นทั้งงานโปร่งค่ะ ก็จะมีเป็นงานลายเกลียวนะคะ เกลียวเชือก จะมีเป็นงานลายโซ่ซีดีแบบโปร่งนะคะ ขัดเงา มีเป็นงานเบนซ์แล้วก็จะเป็นงานลายเลสติดยุ่งนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นความยาว ยี่สิบ นิ้วนะคะ แบบยาวนะคะ ถ้าระดับความยาวเนี่ยก็อาจจะประมาณกระดุมเม็ดที่หนึ่งหรือว่าเม็ดที่สองนะคะ เป็นไงบ้างคะลายที่มานำเสนอให้ในวันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานลวดลายของน้ำหนักหนึ่งสลึงทั้งหมดเลยนะคะ แบบเส้นเล็กๆนะคะสำหรับคนที่งบประมาณน้อยลงมาหน่อยนะคะ อยากได้เส้นเล็กๆนะคะ ใส่ติดตัวตลอดเวลาได้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เดี๋ยวแอดมินมาแนะนำสร้อยคอนะคะ ที่น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นให้กับลูกค้านะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากชมสินค้าแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมานำเสนอให้ตามคอมเมนต์เลยนะคะ